สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูตั๊กอีกแล้วเช่นเคยนะครับมาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับต่อเนื่องจากเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับที่เราเรียนในเรื่องของจุดส่วนของเส้นตรงนะครับระนาบรังสีไปแล้วนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของมุมนะครับวันนี้คุณครูจะมาพูดในเรื่องของมุมและส่วนประกอบของมุม มุมมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมุมมันเกิดขึ้นจากเส้นอะไรบ้างนะครับวันนี้คุณครูจะมาอธิบายให้ฟังและพร้อมกับยกตัวอย่างให้นักเรียนศึกษากันนะครับมาดูในเรื่องของมุมนะครับมุมนะครับเกิดจากรังสีนะครับสองเส้นนะครับที่มีจุดปลายนะครับจุดปลายจุดเดียวกันนะครับจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันเขาจะเรียกว่าจุดยอดมุมนะครับส่วนรังสีแต่ละเส้นจะเรียกว่าแขนของมุมอ๋อ เราพอจะทราบแล้วว่า มุมจะประกอบไปด้วยรังสีอยู่สองเส้นซึ่งมีจุดยอดมุมคือจุดเดียวกันมาดูตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างที่1จากรูปครูกำหนดให้ รังสี BA นี่คือ1เส้นนะครับกับรังสี BC ซึ่งมีจุดยอดมุมจุดเดียวกันนะครับมุมจะเกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่ามีจุดปลายครับจุดปลายคือจุดฝั่งนี้ครับนะครับเราเรียนในเรื่องของรังสีมาแล้วนะครับจุดปลายอยู่ตรงไหนนะครับดูดีๆนะฮะจุดปลายจุดเดียวกันตรงนี้ครับเขาเรียกว่า จุดปลายนะครับ จุดปลายซึ่งจุด B เนี่ยคือจุดปลายระหว่างรังสี BA กับรังสี BC นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า จุดยอดมุมครับจุด ยอดมุมเห็นไหมจุด B คือจุดยอดมุมนะครับนักเรียนดูดีๆนะครับมาดูนะครับจากรูปจะเห็นรังสีอะไรบ้างครับรังสีที่เราเห็นคือรังสี B A นะครับเขียนแทนสัญลักษณ์ได้เลยครับ ลูกศรไปทางไหนครับลูกศรไปทาง A นะครับเพราะ A สามารถยืดออกไปได้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับต่อไปและรังสีอะไรครับรังสี B C ครับ
Okay.
ปลายลูกศรไปทาง C ครับเพราะจุด B คือจุดปลายนะครับนะต่อไป จุดปลายจุดเดียวกันจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนั่นคือจุดอะไรครับ ถูกต้องครับจุด B นะ นักเรียนตอบในใจแน่เลยนะครับ จุด B ครับคือจุดปลายครับจุดเดียวกันต่อไปแขนของมุมล่ะครับแขนของมุมคืออะไรแขนของมุมก็คือรังสีอะไรครับรังสี BA และ รังสี BC นั่นเองนะครับอย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ด้วยนะครับเมื่อนักเรียนเขียนนะเห็นไหมครับแค่นี้แหละครับเขาเรียกว่ามุมและส่วนประกอบของมุมครับต่อไปไปดูตัวอย่างที่2ได้เลยครับ ครับผมต่อไปมาดูตัวอย่างที่2ครับตัวอย่างที่2ครูกำหนดรูปมานะครับ และกำหนดชื่อมานะครับก็คือมุมก นะครับทมนะครับซึ่ง มีรังสีอยู่2เส้นนั่นก็คือรังสีทกับกและรังสีทกับมนะครับจากรูปนักเรียนดูดีๆนะครับจากรูปจุดยอดมุมคือที่ไหนครับจุดยอดมุมก็คือจุดที่เป็นจุดปลายของรังสีในแต่ละเส้นนะครับมีเส้นอยู่2เส้นเห็นไหมครับเส้นที่1นะครับนี่เส้นที่1กับเส้นที่2มีจุดปลายอยู่จุดเดียวกันจุดปลายก็คือนะครับอันนี้คือจุดปลายครับจุดปลายนะครับหรือเป็นจุดยอดมุมครับ นะครับจุดนี้เราเขียนเราตอบได้เลยครับจากรูปจุดยอดมุมก็คือจุดอะไรครับ จุดทอทหารนั่นเองนะครับตอบได้เลยนะครับแขนของมุมคือแขนของมุมก็คือเส้นรังสีนั่นเองก็คือรังสี ทก และ รังสีทม นะครับเขียนสัญลักษณ์กันนะครับสัญลักษณ์ไปทางไหนครับ ลูกศรไปทาง กอไก่และก็มอหมานี่ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ดูรูปต่อไปครับรูปด้านล่างนะครับมีรังสีอยู่2เส้นนะครับก็คือรังสี AB กับรังสี CD รูปนี้นะครับจุดยอดมุมเป็นจุดเดียวกันไหมครับ จุดยอดมุมเป็นจุดเดียวกันไหมครับ จุดยอดมุมนักเรียนจะสังเกตว่าจุด A กับจุด C นะครับไม่ได้บรรจบกันเลยนะครับแล้วเป็นชื่อคนละชื่อด้วยซ้ำนะครับจากรูปภาพนะครับ จากภาพนี้นะครับไม่ถือว่านะครับ ไม่ถือว่า เป็นมุมนะครับรูปนี้ไม่ใช่มุมนะครับรูปนี้ไม่ใช่มุมนะ ถ้ามีจุดปลายที่ไม่ใช่จุดเดียวกันนะครับจะไม่ใช่มุมทันทีนะครับจุดนี้ไม่ใช่มุมนะครับเพราะไม่มีมุมเลยนะครับนักเรียนลองสังเกตง่ายๆนะครับจากที่บ้านนะครับเช่นมุมห้องนอนตัวเองนะครับมุมโต๊ะมุมอะไรครับสังเกตนะครับ
Okay.
มันจะมีจุดยอดมุมอยู่จุดเดียวกันที่สามารถติดกันนั่นเองนั่นคือจุดมุมต่อไปนะครับไปดูในเรื่องของการเขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนมุมครับ ครับผมต่อไปนะครับมาดูการเขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนมุมนะครับการเขียนชื่อและการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมเขียนแบบไหนมาดูครับครูยกตัวอย่างรูปนี้มาให้นักเรียนดูนะครับนั่นก็คือรูปมุม DEF นะครับ DEF นะครับการเขียนนะครับการเขียนนะครับให้นักเรียนยกนะครับสัญลักษณ์ตามจุดต่างๆมาทั้ง3ตัวเลยนะครับโดย เริ่มเขียนจาก แขนของมุมก่อนแขนของมุมอยู่ตรงไหนครับแขนของมุมก็คือฝั่งนี้นะครับ นะอันนี้เขาเรียกว่าแขนของมุมนะครับ นำชื่อนะครับ ของแขนของมุมมาก่อนนะครับแล้วตามด้วยตรงจุดยอดมุมอย่างรูปนี้นะครับจะอ่านมุมนี้อ่านว่าสมมติตัวนี้ก่อน มุม D แล้วก็มุม E แล้วก็D E แล้วก็ F เขียนแขนของมุมก่อนแขนของมุม D แล้วก็จุดยอดมุม E จุดยอดมุมจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ F คือแขนของมุมอีกตัวหรือสามารถสลับกันได้นะครับ เขียนแขนของมุมก่อน F แล้วก็จุดยอดมุมก็คือ E แล้วก็จุดแขนของมุม E ก็คือ D เห็นไหมครับ นะจุดสังเกตนะครับนะจุดสังเกตนะครับ E นะครับซึ่งเป็นจุดยอดมุมจะอยู่ตรงกลางเสมอนะครับให้จำไว้ว่าจุดยอดมุมจะต้องอยู่ตรงกลางเสมอนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับต่อไปเมื่อ การเขียนกับการอ่านได้แล้วนะครับเมื่อนักเรียนเขียนกับ เขียนชื่อของมุมได้แล้วนะครับ มาดูการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมนะครับก็ยกลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับแต่จะเติมสัญลักษณ์ลงไป นะครับสัญลักษณ์ที่จะต้องเติมคือสัญลักษณ์แบบนี้ครับสามเหลี่ยม นะครับสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับนะให้เติมลงไปไหนครับเติมลงไปตรงจุดยอดมุมหรือว่า ตรงสัญลักษณ์ที่เราแทนจุดยอดมุมนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น การเขียนสัญลักษณ์ของมุม DEF นะครับยกมาครับ DEF นักเรียนก็ ใส่สัญลักษณ์แทนมุมตัวนี้เลยอันนี้ก็คือ สัญลักษณ์นะครับ แทนมุมนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์แทนมุมครับใส่ตรงไหนครับใส่ตรง E เพราะ E คือจุดยอดมุมจำไว้ว่าสัญลักษณ์แทนมุมเมื่อเขียน สัญลักษณ์นะครับ ในของมุมต่างๆให้นำสัญลักษณ์เนี่ยใส่ตรงจุดยอดมุมนะครับใส่ตรงจุดยอดมุมต่อไปหรือ มุม F E D สัญลักษณ์ก็อยู่ที่ตัว E เหมือนเดิมครับเห็นไหมครับแค่นี้เองง่ายๆครับนี่คือการเขียนชื่อและการเขียนสัญลักษณ์แทนมุมนะครับอย่าลืมนะครับตัวสัญลักษณ์แทนมุมตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ให้จำไว้ว่าให้เติมบนนะครับบนตัวอักษรที่อยู่จุดยอดมุมนะครับนะแค่นี้เองต่อไปนะครับการบ้าน นะครับให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับเล่มเดิมนะครับในหน้า 120นะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ครูนะครับเดี๋ยวเปิดเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะตรวจย้อนหลังให้นะครับแล้วพบกันนะครับในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ